สวัสดีสมาชิกนะครับมีรถใช้งานมาฝากหนึ่งคันนะครับใครกำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับคันนี้จัดไปครับ99,000บาทนะครับกับ To y o ต a y ยาริสนะครับปี2006นะครับเครื่องพันห้าตัว E ีนะครับโดยรวมรถใช้งานได้ปกติเอกสารครบพร้อมโอนนะครับคันนี้ขายเงินสดนะครับสีสวยจัดส่งมาให้นะครับท่อออกทุ่มๆมาดูได้เลยนะครับรถอยู่กระทุ่มแบรนด์สมุทรสาครมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับรถสภาพพร้อมใช้อยู่ใกล้อยู่ไกลโทรสอบถามได้เลยครับ นี่นะครับเงินสดนะครับ99,000บาทนะครับมีท่อมาให้มีล้อมาแล้วภายนอกก็งามเดี๋ยวไปชมภายในก็ใช้งานได้ปกตินะครับระบบไฟฟ้านะครับคันนี้เครื่องพันหตัว E ครับโดยรวมรถพร้อมใช้นะครับกับ5ประตูสุดฮิตแน่นอนนะครับตึดึกทนใช้ง่ายดูแลสบายใครสนใจก็มาชมมาเช็คมาดูรถทดลองขับนะครับ รถประมาณนี้นะครับขายราคาหลักหมื่นนะครับยาริสนะครับยาริสโดยรวมภายในก็จะประมาณนี้นะครับเป็นเบาะแบบหุ้มนะครับใครไม่ชอบก็ไปถอดออกนะครับที่เหลือ มาชมเช็คทดลองขับนะครับรถปกตินะครับใช้งานได้นะครับขับไกลขับใกล้ขับได้ครับสวยๆประมาณนี้นะครับกับราคาหลักหมื่นปี2 0 0 6นะครับ99,000บาทนะครับนี่เลยครับภายในก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับยาริดที่สําคัญคือทนทานแล้วก็ใช้ง่ายอะไรหาได้ทั่วไปนะครับคันนี้ก็มีของแถมมานิดๆหน่อยๆนะครับเป็นจอ Android นะครับ YouTube ได้ครับรุ่นนี้ นี่เลยครับไม่เยอะหน่อยครับขายตามนี้นะครับสภาพนี้ใครเข้าใจอยู่ใกล้หารถราคาหลักหมื่นไปเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับยาฤิิ์นะครับใช้งานได้ปกติเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับอยู่ใกล้เลยครับไปเช็คชมทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับรถปีลึกหน่อยนะครับสภาพก็จะประมาณนี้นะครับเบาะจะเป็นแบบหุ้มนะครับ ไอถอดออกได้ครับถ้าใครไม่ชอบนะครับก็ลองชมดูได้นะครับ99,000บาท t o y o ต a y ยาริปี2006นะครับปีต่ำนะครับขายสวยๆประมาณนี้กับราคานะครับสีก็โดยรวมก็ถือว่าแจ่มนะครับเงางามเกียร์เครื่องยนต์ก็สมบูรณ์จะทรงมาแล้วหน่อยๆไปลองขับดูนะครับ